สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ มาพบกันตอนเย็นนะครับ มา อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ พบกันตอนเย็นนะครับ วันนี้พระตอนเย็นก็จะเป็นจับราคานะครับ จับราคานะครับ มีหลากหลายราคานะครับ อ่ะพระหน้าสวยๆ มีหลากหลายราคา เรามาเริ่มองค์ ผมจะไม่บอกองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกับเป็นชุดปกนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ มีสองชุดนะครับ นี่นะครับ ปกหลวงปู่ทิมมีสองชุดนะครับ เป็นกระไหล่เงินกระไหล่ทองแล้วก็ทองแดงนะครับ นี่นะครับ กระไหล่เงินกระไหล่ทองแล้วก็ทองแดง เอาชุดละห้าร้อยบาทนะครับ นี่ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นปกชุดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ มีสองชุดนะครับ เลี่ยมวินเทจนะครับ เลี่ยมโบราณนะครับ นี่นะครับ อ่า ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดละห้าร้อยบาท เลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ชุดละห้าร้อยบาทนะครับ เลือกกันได้เลย ปกหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไป เต่าดีกว่า นี่ เต่าพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ นี่ขนาดนะครับ นี่ดูเท่าเหรียญบาทนะครับ เท่าเหรียญบาทนะครับ เท่าเหรียญบาทนะครับ เอาตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ พิเศษตรงไหนรู้ว่าเพราะเป็นไม้นะครับ นี่นะครับ เต่าตัวที่หนึ่ง เต่าตัวที่สองนะครับ ตัวที่หนึ่งจะเล็กกว่า ตัวที่สองจะใหญ่กว่า เอาตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ แกะจากไม้นะครับ นี่นะครับ แกะจากไม้เลยนะครับ นี่ ไม้กุฏิหลวงพ่อหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม้ที่เขามาสร้าง อะไรในสมัยนั้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เหลือเราก็หลวงพ่อเอามาปลุกเสกแกะเป็นเต่าหรือว่าชาวบ้านลูกศิษย์นะครับ ก็จะแบบแกะนะครับ นี่นะครับ มีสองตัวนะครับ เก่ามากๆนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับ จาน จานจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิเศษเป็นไม้แกะนะครับ พิเศษเป็นไม้แกะขอตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขอตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ มาประมาณนี้เลยนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อ่า นี่นะครับ ต่อไปครับ ต่อไป เอา อันนี้เป็นปิดตานะครับ ฝังตะกรุดนะครับ นี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ฝังตะกรุดสองดอกนะครับ ตะกรุด ทองคำนะครับ หรือว่ากระไหล่ทอง น่าจะเป็นทองคำบางๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ปิดตาปู่เอี่ยมนะครับ ฝังตะกรุดสีทองนะครับ ห้าร้อยบาท ต่อไป รูปหล่อหลวงปู่สวงนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สวงก็เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ รูปหล่อรุ่นแรกหลวงหลวงปู่สวงนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเอาเป็น เบี้ยนะครับ นี่เบี้ยนะครับ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์หรือหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ เป็นเงินเป็นเงินนะครับ หุ้มเงินนะครับประหลอดยังวิ่งอยู่เลยนะครับ คืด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 นะครับ นี่นะครับ เป็นสลักตัวนี้ก็เป็นเงินนะครับ อ่า เบี้ยตัวนี้นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทละกันนะครับ เบี้ยตัวนี้นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทละกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับ เป็นเงินนะครับ หุ้มด้วยเงินแท้นะครับ นี่นะครับ หุ้มด้วยเงินแท้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเบี้ยนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปเอาเป็นเหรียญปู่ทวดหน้ากาก เหรียญปู่ทวดเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำแท้ เป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญนี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดงหน้ากากทองคำแท้นะครับ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ สวยจดงดงามนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปครับ ตะกรุดนะครับ อ่ะ ตะกรุดนาคนะครับ ตะกรุดนาคนะครับ นี่ตะกรุดนาคแท้นะครับ เอาอันนี้นะครับ ดอกนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับ ตะกรุดลูกอมอันนี้นะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับ เป็นตะกรุดนาคแท้นะครับ แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สวยจดงดงามขนาดนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ขนาดก็เท่าเหรียญบาทนะ เล็กกว่าเหรียญบาทนิดนึงนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดลูกอมนะครับ นี่จานนอกจานในนะครับ นี่นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ อันนี้จะขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ เพราะว่าทุนมาต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่า ใครรับคู่ก็ลองจัดไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ดูนะครับ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นตะกรุดนาคดอกนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ดอกนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ มีจานนอกจานในนะครับ นี่ แต่นาคไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ ออกแดงๆทองๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนี่ขายไม่ได้เก็บไว้ใช้เลยนะเนี่ย ชอบเป็นการส่วนตัว ดอกนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเอานี่ดีกว่า หลวงพ่อเดิมนะครับ แกะจากงานะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ขนาดขนาดก็เท่าห้อยคอนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ กว้างกันหนึ่งนิ้วนะครับ กว้างหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับ อ่า เป็นงางาแกะนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ งาแกะแท้นะครับ นี่นะครับ ยุค ยุคไปปลายนะครับ ยุคปลายของหลวงพ่อแล้วนะครับ นี่งาแท้นะครับ สองพัน บาทนะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ อ่า นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ ดูนะครับเป็นพิมพ์พิเศษกรรมการนะครับพวกนี้ วัดปากทะเลนะครับ อ่าองค์นี้ขอ สองพัน บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้ขอ สองพัน บาทเช่นกันนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับวัดปากทะเลนะครับ นี่นะครับดูเนื้อโซนกะลานะครับมีเม็ดลักด้วยนะครับนี่มีปิดตาฐานหนึ่ง สอง สาม สี่องค์นะครับนี่นะครับสี่องค์นะครับขอ สองพัน บาทไม่แพงนะครับหายากนะครับพวกนี้จะเป็นแบบกรรมการนะครับ จะเป็นเหมือนกรรมการสมัยนั้นนะครับจัดสร้างหรือว่าศิษย์เอกอะไรประมาณนี้นะครับจึงจะมีครอบครองนะครับ สองพัน บาท ต่อไปครับต่อไป เอานี่ดีกว่ากิ่งนะครับกิ่งก้นทองคำแท้นะครับ อ่าวัดสุทัศน์เจ้าคุณศรีสนนะก้นทองคำแท้นะครับนี่มีจานนะครับ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับกิ่งนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับมีจานนะครับก้นทองคำแท้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ อ่าก้นทองคำแท้เช่นกันนะครับนี่นะครับต่อกรรมการนะครับ นี่ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับ แหวนหลวงพ่อเดิมนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เป็นตัวตัวแหวนเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็แปะข้างๆด้วยนาคนะครับแปะข้างๆด้วยนาคนะครับ อ่านี่นะครับแหวนขอ สองพัน บาทนะครับแหวนขอ สองพัน บาทเช่นกันนะครับลายธงชาตินะครับ นี่นะครับขอ สองพัน บาทนะครับไม่แพงนะครับแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่แพงแน่นอนนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับ ใส่แล้วก็สวยผมใส่ไม่ได้เนี่ยใส่ไม่ได้ อ่านี่นะครับ โอ้โหคลาสสิกมากนะครับ สองพัน บาทต่อไป อ่ะอันนี้ก็จะเป็นองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะนี่นะ เอาเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับกรอบเป็นกรอบกรอบทองไมคอนงานเกรด A นะครับนี่เหมือนทองคำแท้นะครับเกรด A นะครับอิตาลีนะครับกรอบทองอิตาลีนะครับเหรียญก็เป็นเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ เจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับโค้ดเลขเก้านะครับ อ่ากรอบเป็นกรอบอิตาลีนะครับเกรด A นะครับไม่ดำไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ นี่นะครับสวยงามเหมือนทองคำนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับกรอบทองไมคอนแท้แน่นอนนะครับกรอบทองไมคอนแท้งานเกรด เอ เอ นะครับ งานเกรด เอ เอ เลยนะครับนี่ กรอบกรอบงานเกรด เอ เอ เลยนะครับสวยนะครับใส่เหมือนทองคำเลยนะครับ องค์นี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นพระเลี่ยมเงินนะครับ อ่าหนึ่งพันองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับนี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ โอ้สวยเลยเนื้อจัดๆนะครับหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับนี่เนื้อเขาก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินแท้นะครับหัวสิงนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านี่นะครับชอบกระทักมาเลยศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับผม ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินแท้นะครับนี่สวยนะครับสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ <coughs> องค์ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับปีเก้าเจ็ดพร้อมเลี่ยมเงินแท้เช่นกันนะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่นะครับหรือว่าเป็นพิมพ์ต้อนะครับเรียกได้หลายแบบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับนี่นะครับสวยจดงดงามนะครับ มาองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับน่าจะเป็นพระรัตนะนะครับเป็นพระนอนนะครับเป็นสมัยเขาเรียกว่าพระรัตนะนะครับนี่นะครับเป็นพระบูชารัตนะนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใส่ญาติหรือพิมพ์นอนนะครับขนาดบูชานะครับห้อยคอนะครับหายากนะครับ องค์นี้นะครับ สองพัน บาทนะครับองค์นี้ สองพัน บาทนะครับนี่นะครับ เป็นพระรัตนะพิมพ์ใส่ญาตินะครับหรือว่าปางนอนนะครับ อ่านี่นะครับก้นเป็นดินไทยนะครับก้นเป็นดินไทยนะครับ อ่าขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหาเจอน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเจอสามนิ้วห้านิ้วนะครับ นี่นะครับดูก้นนะครับจะเป็นดินไทยนะครับนี่หล่อนะครับจะเป็นดินไทยหนาๆนะครับหล่อหนาแล้วก็มีดินไทยนะครับหนักนะครับองค์นี้หนักมากนะครับ หนักนะครับนี่นะครับ สองพัน บาทนะครับ อ่าองค์นี้ สองพัน บาทนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ